ยายแอดจะมาอันแกงอ่อมเด้อเพื่อนๆยายแอดแล้วแล้วจ้ะ คือโทรศัพท์มันเต็มมันถ่ายบ่ค่อยได้เพื่อนๆจ๋า แอดจะมาตักใส่ใส่ถ้วยเด้อจ้ะ อ่อมจ้ะ อ่อมเนื้อใส่ใส่ผักชีจ้ะ วิดีโอมันบ่ค่อยอำนวยเด้อเพื่อนๆวิดีโอบ่ค่อยอำนวยมันเต็ม เนี่ยเพื่อนๆจ๋า เนี่ยจ้ะ ออมเนื้อใส่ผักชีลาวเฮาเด้อบ้านเฮาเด้อเพื่อนๆจ๋า แซ่บๆจ้ะ มื้อนี้วิดีโอมันเต็มจ้ะเพื่อนๆ มันตัด ตอนที่แย่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอยู่วิดีโอหายมันตัดจ้ะเขาบอกว่ามันเต็ม ก็เลยว่า อัดน้อยเดียวกับพ่อเดี๋ยวเราไปกินกันเนาะเพื่อนๆเนาะ จ้าขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมขอบคุณเพื่อนๆที่มา อันเข้ามาเบิ่งเด้อเพื่อนๆ YouTube นำกันนะคะเนี่ย ขอกดไลค์กดแชร์คนละไลค์ขอให้มาเบิ่งแยกก็ไปเบิ่งขึ้นขึ้นเนาะเพื่อนๆชาว YouTube นำกันเนาะค่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แซ่บๆจ้ะเพราะว่าแยกเฮ็ดหน้าเป็นพ่ออ้อยเนี่ยจ้ะ เนี่ย จะพอเห็นเนาะ เอาจานมาตัก เนี่ยจากเพื่อนๆ เนี่ย เห็นปะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเนาะ ซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อเพื่อนๆ YouTube นำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอแยกก็สวัสดีเด้อเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ เพราะว่ายายแอดกินคนเดียวเท่านี้กับพ่อเนาะจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ แซ่บจ้ะ ออมเนื้อใส่ใส่ผักชีจ้ะผักชีลาวบ้านเฮาน่ะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเท่านี้เด้อเพื่อนๆเด้อ ขอคนละหนึ่งไหลเด้อเพื่อนๆ YouTube นำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอ bye bye เจอกันคลิปหน้าขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเพื่อนๆค่ะ bye bye